การประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับสามดาว โรงเรียนวัดตะเคียนทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง โรงเรียนวัดตะเคียนทอง เป็นโรงเรียนขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่หก ตำบลแกลง อำเภอเมือง จังหวัดระยอง เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบหก คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คน ปัจจุบันบริหารงานโดยนางสาวชุติการผิวอ้วน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตะเคียนทอง การประเมินโรงเรียนคุณธรรมตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับสามดาวจำนวนสี่ด้าน ด้านที่หนึ่ง โรงเรียน โรงเรียนวัดตะเคียนทอง มีบรรยากาศสภาพแวดล้อมร่มรื่นสวยงาม มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีสถานที่ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมปลูกฝังด้านคุณธรรม เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการประเมินและสรุปรายงานผลการพัฒนาโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรม และนำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกและคุณธรรมในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยได้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านคุณธรรม ผ่านช่องทางต่างๆอย่างต่อเนื่อง มีการสร้างเครือข่ายทั้งภายในโรงเรียนและระหว่างโรงเรียน ในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา รวมถึงสร้างเครือข่ายองค์กรทางศาสนาในชุมชน โรงเรียนได้ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ได้รับการยอมรับจากชุมชน พร้อมทั้งได้รับรางวัลด้านคุณธรรมทั้งภายในและภายนอก ด้านที่สอง ผู้บริหาร นางสาวชุติการผิวอ้วน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดตะเคียนทอง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยได้บริหารงาน กำกับ ติดตามโครงการและการประเมินผลการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ มีการกำหนดโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรม โดยใช้รูปแบบการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ตามโมเดล ไอ เอ็ม ที เค โมเดล มีกระบวนการนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงาน พร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม ซึ่งเป็นไปตามคู่มือแนวปฏิบัติของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ได้รับความพึงพอใจจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งบุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน รวมทั้งเป็นแบบอย่างที่ดีในการปกครองตน รวมถึงได้รับการยอมรับยกย่องเชิดชูเกียรติอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่สาม ครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนวัดตะเคียนทอง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยการออกแบบการเรียนรู้ พร้อมทั้งการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นปลูกฝังคุณธรรม มีแผนการจัดการเรียนรู้ สื่อการเรียนการสอน โดยผ่านการทำโครงงานคุณธรรม เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ให้เกิดกับผู้เรียน มีการใช้สื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผล และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนานักเรียน มีการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างโรงเรียนกับครูโรงเรียนอื่นๆ รวมทั้งกับหน่วยงานภายนอก พร้อมทั้งเผยแพร่ผลงาน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับการยอมรับยกย่องเชิดชูเกียรติในระดับต่างๆ ด้านที่สี่ นักเรียน นักเรียนโรงเรียนวัดตะเคียนทอง มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ เข้าใจแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ สามารถนำเสนอ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้โครงงานคุณธรรม เป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ ได้มีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรมสู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ จนได้รับการยอมรับจากชุมชน เป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม และกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี มีการนำเสนอผลงานการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ในการจัดตั้งกลุ่มชุมนุมชมรมตามความสนใจ ปฏิบัติกิจกรรมขยายผล และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนและชุมชน นักเรียนมีความประพฤติที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนวัดตะเคียนทอง มีความมุ่งมั่น มุ่งหวัง ที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า ให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์ เป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้เสริมสร้างนักเรียน บุคลากร และชุมชน ให้เป็นบุคคลที่ดี นำไปสู่สังคมที่ดีที่ประเทศชาติต้องการ